เพียงใจเอ้ย ถือว่าครั้งนี้เป็นเวรกรรมของเราเว้ย
มึงไปให้พ้นกู
พ่อ ก็ได้
ไป
ฉันสองคนจะออกจากบ้านไป ขอให้พ่อรักษาเนื้อรักษาตัว เพียงใจ เองไปกับพี่ พ่อ แกอยู่ได้ใช่ไหม
เออกูอยู่กูได้มึงไปกันให้พ้นเลย อยู่ก็อายขายหน้าเขา
เพียงใจ ไปเถอะวะ เองกับข้า ครั้งนี้ พ่อคงตัด พ่อตัดลูกกับฉันแล้วใช่ไหม
เออ กูไม่นับมึงเป็นลูก มึงด้วย
พ่อ ฉันไม่มีอะไรจะให้แกสมบัติพัสถาน เงินทองฉันก็ไม่มีให้แก ฉันไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณยังไงแก ฉันขอกราบลาพ่อละกัน
ไป
เพียงใจ ไป
พ่อจ๋า ในเมื่อพ่อ ไม่ได้เพียงใจอยู่ที่นี่ พ่อก็ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ
ปล่อยเขา
ฉันลาแล้วจ้ะพ่อ
ลูกระยำ เจ็บ
พ่อ แกดูแลตัวเองนะพ่อ
แล้วโยกกู
ฉันสองคนไปละ
ไป ไอ้ลูกเนรคุณ ไปไม่ได้อะไรอาวรณ์อะไรกูเลย มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อก่อนอยู่ด้วยกันมา สามคนพ่อลูก ไม่เคยมีเรื่องทุกข์เรื่องร้อน ให้มาวุ่นวายหัวใจ นับตั้งแต่ได้ไอ้ม้ามา หรือไอ้ม้ามันจะเป็นเหตุวะ ได้ม้าเข้ามาอยู่ด้วย ก็มีแต่เรื่องราววุ่นวายไปหมด ร้อยว่าจะต้องเป็นไอ้ม้าตัวนี้แน่ๆที่เป็นเหตุชนวนทำให้พี่น้องมันได้เสียกันเละเทะ ดีละ เอาไว้ก็เป็น ไม่มีประโยชน์ กูจะเอาม้าไปขายแดกให้รู้แล้วรู้รอดไอ้ม้าระยำ ไม่เลี้ยงแม่งอีกต่อไปแล้ว
<laughs>
พี่มาจ๋า วันนี้คงเป็นวันสุดท้าย ที่เพียงใจ จะได้มาเจอกับพี่มานะจ๊ะ พ่อเขาไล่เพียงใจออกจากบ้านนี้แล้ว เพียงใจไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ต่อไปนี้ เพียงใจไม่ได้มาดูแลพี่มา พี่มาต้องดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ เป็นความจริงจ้ะพี่มา เพียงใจเป็นห่วงพี่มานะ ไม่รู้ว่าไปครั้งนี้ จะได้กลับมาเจอพี่มาอีกหรือเปล่า ก็คงรอแต่วันที่พ่อเขาหายโกรธ เหมือนเวรกรรม จำพราก เอ่ยจากพี่ไป ต่อไปนี้ จะมีใคร เอ่ยมาแลเลียว เหมือนทิ้งพี่ นี้ ให้อยู่ เอ่ยแต่ผู้เดียว คงเปล่าเปลี่ยว อ้างว้าง เอ่ย อยู่กลางภัย
เพียงใจ ไปได้แล้วน้องอะไรเนี่ย โอ้ อะไรไอ้ม้ามึงอยู่ที่นี่เลยไม่ต้องมายุ่งกับน้องกู ไปเถอะน้อง ไป เราไปกันเถอะ อะไรล่ะ
<laughs> ไอ้ม้าตัวดี ตั้งแต่มีมึงมาอยู่ที่บ้านกู ก็มีแต่เรื่องมีแต่ราว กูจะเอามึงไปขายถ้าวันนี้ละมึงเอ้ย ไม่ลงไม่เลี้ยงมาแล้ว มานี่ ตามมา เลี้ยงไม่เชื่องตั้งแต่มาไม่มีแต่เรื่องตลอดแล้วเร็ว เออ
ฉันจะตามหาได้ไหมเนี่ย
มาเลย ไอ้ม้าตัวดี
เสียงมา มา
กูจะขายได้เรียบเลยมึงไอ้มามา
มาทอง มาทองจ๋ามาทองของฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อะไรครับคุณนาย
เออ
อยู่ดีมาดึงม้าผมทำไมครับทำไมฮะ
ฉัน มามาของพ่อพานเหรอจ๊ะ
ใช่ครับม้าผมผมจับมาได้ครับ
โอ้ ดูรูปร่างแล้วเนี่ย
อ่ายังไงใช้ได้ไหม
ถูกคุณลักษณะจริงๆเลยจ้า
อ่าชอบใจไหมฮะ
ฉันอยากได้ม้าทองเนี้ยจ้าไปเป็นเพื่อนเล่นของฉัน
อยากได้เหรอฮะ
ใช่พ่อพานจะขายไหมล่ะถ้าฉันจะขอซื้อน่ะ
ก็นี่แหละฉันเอามาวันนี้จะมาขายนี่แหละ
พ่อพานพูดจริงๆเหรอจ๊ะ
อยู่กับฉันเลี้ยงไม่ไหว
โอ้โหพ่อพาน
บอกตรงๆเออ
พ่อพานไม่ต้องเดินไปที่ไหนเลยนะเดี๋ยวฉันน่ะจะขอรับซื้อม้าตัวนี้เอง
ทำไม คุณนายรับซื้อนะ
ใช่
ราคามันสูงหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นม้าพิเศษคุณนายจะสู้ราคาไหวหรือเปล่า
อ๋อแล้วพ่อพานจะปล่อยม้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ละจ๊ะ
ฉันปล่อยห้าพัน
ปล่อยห้าพัน
ห้าพัน
ม้าตัวแค่นี้นะพ่อพานปล่อยตั้งห้าพันเชียวเหรอ
ห้าพัน ห้าพันนี่ฉันนี่ราคานี่กระเบียดกระเสียนเลยนะเนี่ยจริงๆ
อืม
กว่าจะจับมาก็ยากลำบาก
ห้าพันห้าพันนี่ใช้เงินหลายบาทเลยนะเอาอย่างนี้แล้วกัน
เออยังไง
ฉันดูจากลักษณะของม้าแล้วเนี่ย
ทำไม
ฉันให้หมื่นหนึ่ง
โอ
หมื่นหนึ่งหมื่นห้นึ่ง
ยคุณนาย ห้าพันบาทขาดตัวนะ ฉันไม่ได้อะไรเลยจริงๆนี่ฉันขายราคาเลยหลังให้แล้ว
แต่ว่า เอานะ
เก็บไว้ฉันเลี้ยงไม่ไหว
เอานะหมื่นหนึ่งแล้วกัน
ไม่ได้หมื่นหนึ่งไม่ได้ขายไม่ได้จริงๆขายไม่ได้ฉันขาดทุนเลยค่าน้ำค่าหญ้าเลี้ยงมันตั้งหลายเดือนนะ
เอา เอา แล้วถ้าจะไม่ให้ขาดทุนจะขายเท่าไหร่ล่ะ
เอาอย่างนี้
เอาสักหน่อยนะสักหน่อยหนึ่งขยับราคาสักนิดหนึ่ง
จะต่อราคาใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอาสี่พัน สี่พันเลยสี่พันฉันปล่อยเลย
โอ้ พ่อพาน
ขายให้เลยอ่ะ
ยิ่งคุยทำไมยิ่งรู้มากอย่างนี้ล่ะตั้งสี่พันเลยนะเมื่อกี้บอกห้าพันแล้วมาสี่พัน
สี่พัน อ่ะกับคุณนายต่อฉันก็ลดให้ไง
เอาอย่างนี้
เอาไง
แหมพ่อพานมีมิตรจิตฉันก็มีมิตรใจนะฉันให้สองหมื่นอะ
อ่ะ สองหมื่นเลยเหรอ
ใช่
ไม่คุ้มยังไงฉันก็ไม่คุ้มนี่
เพราะ คิดดีๆก่อนนะ
ฉันเดินทางมานี่มาก็ไกล ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าน้ำค่ายาเลี้ยงมันมาระหว่างทาง ให้ไม่ได้จริงๆคุณนาย
เอาราคาเน็ตเน็ตเลยอะ
เน็ตเน็ตนะ
ใช่
เอาที่ฉันเห็นแก่คุณนายเลยอยากได้จริงๆนะเอา
อ่าอ่าถ้าฉันไหวฉันสู้ราคา
สามพัน
โอ้โห
เอาไปเลยสามพันคุณนายจูงมันไปได้เลย
พ่อพานมันไปกับฉันเนี่ยมันก็ต้องมาเป็นภาระฉันอีกหรือพ่อพานจะเอาไว้เป็นภาระตัวเอง
อ่ะ ฉัน
ฉันให้สองหมื่นห้าอะ
สองหมื่นห้าเลยแล้วคุณนายคุณนายเอาสมองที่ไหนคิด
อ้าว
ต่อมาขนาดนี้แล้วฉันจะเหลือความเป็นกำไรตรงไหนมันมีแต่ขาดทุนปนปี้
อ้าว
คุณนายคิดที่คิดที่คิดที่คิด
เอาก็
คิดดูดีๆฉันก็จะเลี้ยงมันมานะเอาขาดตัวคุณนายเห็นแก่คุณนายอยากได้จริง
เท่าไหร่
สองพัน สองพันคุณนายเอาไปเลย
โอ้พ่อพาน มากไป
ทำไม
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเมื่อกี้นะคุณนายต่อฉันก็ยังไม่ให้เลยคุณนายเห็นแก่ฉันเถอะ
พ่อพานก็เห็นแต่ฉันสิฉันผู้หญิงคนเดียวเนี่ยกว่าจะลากมันกลับได้เนี่ย
ไอ้ห่าขายยากขายเย็นกูเชือดแดกซะนี่มึงอ่ะเอาไง
รอแป๊บนึงนะจ๊ะ
เอาดิคุณนาย
อ่ะ เอาน่ะสุดท้ายสุดท้ายจริงๆถ้าสู้ไหวสู้ถ้าสู้ไม่ไหวฉันกลับบ้านละ
สุดท้ายจริงๆนะ ห้าร้อย เอาห้าร้อย
จากห้าพัน
เออ
เหลือ
ห้าร้อย คุณนายเอาไหมล่ะไม่เอาฉันไปที่อื่นแล้วนะ
เดี๋ยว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 พ่อพานโอ้โหจะใจร้อนไปทำไมล่ะ
ฮะ อะไรล่ะ
เอาฉันก็เข้าใจพ่อพานแล้วนี่คงสุดๆแล้วสินะ
กันนี่ตึงสุดตัวแล้ว
อ่ะไม่ต่อแล้วห้าร้อยก็ห้าร้อย
ห้าร้อยใช่ไหม
จาก
เออมึง
ห้าพัน
กูขายมันไม่อยู่แล้วเอา
เหลือห้าร้อย อ่ะ เนี่ย
ห้าร้อย
ฉันไม่มีแบงค์ห้าร้อยฉันมีแบงค์พัน
อ้าวอย่างนี้ก็ต้องทอนนะเจ้
ทอนสิ
โอ้จะมีไหมว่ากูเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ฉันเก็บก่อนนะ
เอาเก็บก่อน
พันหนึ่ง
แบงค์พันนะแบงค์พันนะอย่าโกงฉันนะ
แบงค์พันนี่ใส่ย่าม
อ่ะ แล้วหาเงินมาทอนฉันด้วย
ต้องทอนคุณนายเท่าไหร่
เอ้า มีอยู่เท่าไหร่ล่ะทอนมา
ต้องทอนสี่พันห้าใช่ไหม เออห้าร้อยม้าเนี่ย
เอออ่ะสี่พันห้าเอานับ โอ้โห นี่เป็นพานจริงหรือเปล่าเนี่ย
นี่เดี๋ยวฉันทอนให้นะ
นี่นับเงินหน้าสั่นขนาดนี้เลยเหรอพ่อพาน
อ่ะ
เท่าไหร่
สี่พันห้า
ทอนมา ฉันให้แบงค์
แบงค์พันไง
พันไปแล้วก็ทอนฉันกลับมา
อ่าฉันเอาห้าร้อย
อ่ะ
อ่าฉันก็ทอนให้คุณนายสี่พันห้า
สี่พันห้าอันนี้เป็นเงินของฉันแล้วนะ
เออคุณนายก็ได้มาไปฉันก็ทอนเงินคุณนายฉันก็ได้ตังค์ห้าร้อยไง
อ่า
เออก็ย้อนยวนกันไงอ่ะคุณนายเอามาไปเลย
หยวนกันหยวนกันขอบคุณนะพ่อพานนะ
เออเอาไปเลยเลี้ยงดูดีๆนะอ่ะไปเขามึงไปเลย
จ้า เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะพ่อพานนะ
จ้า สวัสดีจ้าคุณนายฉันไปละ
จ้าได้กำไรหนักกระเป๋าเลยสิท่า
เออ เออเดินเอียงเลยเนี่ยเห็นไหม
<laughs> พ่อมาจ๋า มามานี่ก่อนนะ วันนี้ เรากลับบ้านกลับช่องกันไม่ได้แล้วล่ะ ม้ารู้ไหมว่าม้าน่ะเคยมาเข้าฝันฉันด้วยนะ ฉันถึงได้ออกตามหาม้าไงแต่ว่าต่อไปเนี้ยเราจะอยู่ด้วยกันนะพ่อม้าทอง ตอนนี้ตะวันตกดินละ ยังเดินทางกลับบ้านไม่ได้เราพักกันที่นี่ก่อน หิวไหม ไม่หิวหรอแล้วฉันก็ไม่เคยเลี้ยงม้าด้วยแล้วปกติม้ามันกินอะไรนะ ปกติม้าเขากินอะไรกัน กินหญ้ากินอะไรไหม ไม่กินแล้วอยากกินอะไรล่ะ ฮะ อยากกินอะไร เก็บไว้ก่อนเนาะ อ่ะนอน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 อย่าไปไหนนะนอนด้วยกันตรงนี้นะ นอนก่อนนะจ๊ะมาจ๋า เป็นเพื่อนฉันตลอดไปเลยนะโหพ่อคุณเจอกันสักที ฉันนอนละ
เสียง ระฆัง กัง สดาน แสดงว่าเป็น วันพระ จะแปลงร่าง เป็นระยะ อยู่ใน ภาวะ แรกเริ่ม เจ้ามา ทอง พองผุด จะเป็น มนุษย์ ดังเดิม
ผมเทพบัญชา ก็หมายจะโชว์ วันนี้มาโผล่ให้เห็น ถึงฝน ไม่หยาด อากาศไม่เย็น วันนี้จะเล่น ให้คุ้ม มีนัก หรือพล กลิ่นพยอม เรื่องนี้เขาพร้อมควบคุม ชีวิต ของเรา ขวัญชัย เหมือนดังไฟสุมคอน ตั้งหลายฉากหลายตอน ชีวิต ดอนดอนลุ่มลุ่ม พอได้มาพบ ขวัญเรือน เหมือนมีเพื่อนคู่ใจ เมื่อมีเธออยู่ใกล้ เหมือนมีไฟ มาสุม เมื่อมีเธอ พึ่งพัก ก็เกิดความรัก ร้อนลุ่ม สวยเหลือเกิน ฝันเรือน
เช้าแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อ้าว
นายเป็นใครเนี่ยฮะมาจากไหนแล้วไหนล่ะม้าของฉันม้าทองม้าทองจ๋าม้าทองม้าทองม้าทองอยู่ที่ไหน
อยู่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 ที่นี่แล้วจ้าอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ไงอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่
ม้าทอง ม้าทอง อยู่ที่นี่ที่บ้าอะไรล่ะม้าทอง
นี่อยู่อยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ตรงนี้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 
ตรงนี้บ้าอะไร
ทำไมอ่ะ
อีหัวขโมยกระจอก
อ้าว
หรือว่านายนะ ขโมยม้าของฉันไปใช่ไหม หน้าตาก็ดีแต่งเนื้อแต่งตัวก็ดูดี ทำไมคิดจะเป็นหัวขโมยม้าตัวนั้นน่ะมีความสำคัญกับฉันขนาดไหนนายลองคิดดูนะถ้าหากว่านายอ่ะทำอะไรอย่ามาล้อเลียนฉันนะ
นี่ นี่ จำไม่ได้เหรอท่านี้จำไม่ได้เหรอ
ก็ม้าของฉันไง
ก็นี่ไงม้า
นี่คงจะมาแอบดูอยู่นานแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็มาล้อเลียนม้าฉันม้าอยู่ที่ไหนพูดมาให้ดีๆนะ
ม้าทองเนี่ยม้าทองอยู่นี่
นายนะเป็นคนไปพูดให้เด็กฟังมันยังไม่เชื่อเลยม้าของฉันน่ะมันเป็นสัตว์สีทองสง่างามมากและนายเป็นคนจะมาบอกว่าตัวเองเป็นม้าทองได้ยังไงเดี๋ยวปัดฟาดให้นี่
เมื่อสักเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นม้าตอนนี้เป็นคนแล้ว
ตลกละ มันจะเป็นเรื่องเดียวกันไปได้ยังไงฮะมันจะเป็นความจริงไปได้ยังไงไหนลองอธิบายสิ
เป็นไปได้สิความจริงน่ะ ข้าพเจ้ามีนามว่าขวัญชัย มีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่าขวัญเมือง
ขวัญเมือง
เรียนวิชามาด้วยกันมีวิชาอาคมสูงก็เดินทางไป มีโอกาสได้เข้าไปเมืองเมืองหนึ่งไปช่วยเหลือพระธิดา จนเขายกพระธิดาให้เป็นคู่กับฉัน ก็ได้เดินเดินทางจะกลับเมืองไปแต่งงานแต่ระหว่างทางได้พบกับม้าป่าตัวหนึ่ง พระธิดาคนนั้นน่ะต้องการได้ม้าป่า แต่ ไม่สามารถจับได้ พระธิดาคนนั้นก็จึงโกรธเคืองข้าพเจ้าขวัญชัย เพื่อนขวัญเมือง มันก็เลยยุ ให้ใช้วิชาที่เรียนมา คือใช้ ขันน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ให้แปลงร่างเป็นม้า ข้าพเจ้าขวัญชัยก็ เชื่อขวัญเมือง เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมสาบานก็จะแปลงเป็นม้า พอแปลงเป็นม้าเสร็จไอ้เพื่อนขวัญเมืองมันทรยศมัน เทขันน้ำมนต์ทิ้งไป ฉันเลยกลายเป็นเป็นม้ามาตลอดถึงทุกวันนี้แต่มีข้อยกเว้น
ยกเว้นว่าอะไร
ถึงวันพระสิบห้าค่ำหรือแปดค่ำจะเป็นคนแค่เพียงสามชั่วโมง
สามชั่วโมงเองเหรอ
ใช่นี่นี่ก็ไปสองชั่วโมงแล้วเธอเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไม่ทัน
อะไรจะวู่วามอะไรเนี่ยฟังฉันก่อน
อ้าวเดี๋ยวก็เดี๋ยวต้องกลับไปเป็นม้าอีกนะเดี๋ยวอดนะ
อดอะไรเราเพิ่งเจอกันเองฟังก่อนนะ
เอ้า
ถ้าหากว่าสิ่งที่ท่านพูดเป็นความจริง ท่านชื่อขวัญชัย มีเพื่อนชื่อขวัญเมือง
ใช่
ขวัญเมืองเป็นราชโอรสใช่ไหม
ใช่สิ
คือฉันกำลังจะบอกท่านว่า ขวัญเมืองคือพระเชษฐาร่วมสายโลหิตของฉันเอง
ขวัญเมือง เท่ากับเป็นพี่ชายของเธออย่างนั้นเหรอ
ใช่
นี่น้องของไอ้เพื่อนทรยศอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ก็ยังมีชีวิตอยู่เลย
จะทำอะไรอ่ะ เอ้ยหยุดนะ เดี๋ยวโอ๊ยคนบ้าอะไรเนี่ยแรงดีเป็นบ้าเลย ฟังให้ดีนะ ม้าทอง ฉันตามหาเธอมาตั้งนานเพราะเธอน่ะไปเข้าฝันให้ฉันน่ะช่วยเหลือ ไม่ว่าจะยากลำบากยังไง ฉันออกจากเขตราชฐานเพื่อมาช่วยเหลือตามคำขอร้องของเธอ แต่จู่ๆเมื่อฉันช่วยเหลือเธอได้จากความทุกข์ทรมานจากในพานนั้น เธอก็จะฆ่าชีวิตฉัน จริงอยู่ เจ้าพี่ขวัญเมืองอาจจะร้ายต่อเธอ แต่เราสองคนเพิ่งรู้จักกันด้วยมิตรภาพดีๆแบบเนี้ย มันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอ ทำไมไม่คิดล่ะ ว่านิ้วไหนร้าย ก็ตัดนิ้วนั้นไปเสีย ฉันผิดอะไรถ้าจะเอาชีวิตฉัน ฉันผิดเหรอ ที่ฉันเป็นผู้มีพระคุณช่วยเหลือชีวิตเธอ แต่เธอกลับ ทรยศ น้ำใจของฉันด้วยการที่จะฆ่าฉันแบบนี้
สิ่งที่เธอพูดมาทุกคำ ล้วนเป็นความจริง พี่ชายของเธอทำผิด ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอแม้แต่น้อย
วางยังดาบน่ะ
เพราะความขาดสติ ฉันขอโทษจริงๆขวัญเดือน
วางดาบแล้วใช่ไหม
วางแล้ว
อยากฆ่าก็ฆ่าเลยถ้าวางดาบแล้วอยากฆ่าก็ฆ่าเลย
ขอโทษ พี่ขอโทษจริงๆนะ
ต้องมางอ คิดอะไรทำอะไรก็ไม่รู้เกือบตายแล้วไหมล่ะ
น่าดีกัน โทใหญ่แม่คุณ เครื่องคุณคอนพี่
ต้องมาจับ
ซ้ำยังมาตัด ไมตร
ไปไหนก็ไปเลย
ี คน ดีไม่มีเหลือเยื่อใย พี่ขออภัยคนงามอย่ายามพี่เลยสามวัยโกรธเคืองไม่ว่าอะไร แต่ใจโปรดคิดเอ็นดู
ไม่อยากเห็นหน้า
โปรดเมตตาแล้วหันมาเคียงคู่ โอ้แม่ยอดพระทูพี่ขอเป็นคู่เคียงกาย
ไปไหนก็ไป แม่ยังโกรธเคืองเรื่องครั้งก่อน น้องจะไม่ค่อนขอดเลย พี่เอ๋ยเชิญลอยคอน้องให้ตายเมื่อน้องตั้งใจทำดี แต่พี่กลับมาทำลายก็เชิญฆ่าน้องให้ตายดังที่หมายใจมัน
โอ้ทูลหัวรักเจ้าชั่วชีวันโปรดจงมาดีกันขอให้คำมั่นสัญญา ดีกันนะ
หลัง ก็ได้ หลังคิดก่อนนะ
นะ จากวันนี้ไป ข้าพเจ้า ก็จะมีแต่ความรักให้กับ ขวัญเรือน เพียงผู้เดียวเท่านั้น
เชื่อแล้ว ถ้าหากตอนนี้กลับอกกลับใจได้ ขวัญเรือนเองก็จะให้อภัย
ดีกันนะ
จ้า